โอ้ขอโชคขอลาภเนาะ
ครับผม
ค่ะ
โอ้นี่นะ
ขอสามตัวตรงๆคืองวดเมื่อกี้เด้อค่ะ
งวดที่แล้วปู่บอกว่ามันลอยเนาะ
ครับปู่
มันลอยไปอย่างนี้
อืม
ลอยมาอย่างนี้นะมันมาอย่างเงี้ยเลขมันเป็นอย่างเงี้ย
ครับปู่
อย่างเงี้ยนะปู่เห็นน่ะมันมาแบบนี้เนาะ
ครับปู่
วันนั้นปู่ให้ไปหลายตัวเลยเพื่อกันไม่รู้เรื่องเลยเนาะ
เออครับ
เลขโชคลาภโชคลอย
สวัสดีครับกับสวัสดีพ่อแม่พี่น้อง FC แฟนคลับแฟนช่องทางช่องนิวพารวยนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ทางช่องนะครับวันนี้แอดมินเดินทางมาที่บ้านของพี่บัวหรือว่าร่างของปู่พิราบนะครับ
ใช้วิจารณญาณในการรับชม เป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะคะ
วันนี้ก็จะอัญเชิญปู่ลงมาประทับนะครับแล้วก็ให้ปู่ท่านเขียนให้แบบชัดๆเลยนะครับ เพราะว่ารอบก่อนนี่เลข4ตัวที่ปู่เขียนให้ไปออกต่างประเทศ4ตัวโต๊ดเลยนะครับท่านผู้ชมเนาะ ออกต่างประเทศ4ตัวโต๊ดเลยวันนี้เดี๋ยวให้ปู่เขียนให้ใหม่เนาะเพราะว่าปู่ท่านบอกว่าเลขลอยด้วยนะครับท่านผู้ชม
ค่ะ
นะครับท่านผู้ชมที่เข้ามาแล้วฝากกดไลค์ฝากกดแชร์นะครับเป็นกำลังใจให้กับทางช่องด้วยนะครับผมเนาะ ใครกดให้หลายๆแชร์นะครับก็ขอให้มีโชคมีลาภกับปู่ในงวดนี้เลยนะครับขอให้ถูกเลข3ตัวตรงๆเหมือนงวดที่ผ่านมาเนาะนะครับ
สาธุนะคะ ตอนนี้พี่บัวก็จุดธูปบอกกล่าวแล้วนะคะ
ครับ
จะได้ขอปู่
จุดธูปบอกกล่าวปู่ท่านเนาะสาธุปู่
นะคะ เพราะว่าใกล้วันแล้ว เอา3ตัวนะคะ
เอา 3ตัวตรงเลยนะครับปู่งวดนี้ เดี๋ยวให้ปู่เขียนให้ชัดๆเลย
ตั้งแต่ต่องวดมาเป็นเลข4ตัวเนาะ จะให้ปู่ย้ำให้ว่าตัวไหนนะคะ
<laughs>
ครับผมก็ได้บอกกล่าวมาที่เรียบร้อยแล้วเนาะ
จะบอกกล่าวช่วงบอกกล่าวท่านนี้ก็พญานาคก็มาด้วยเมื่อกี้
อ๋อ
ใช่ที่เมื่อกี้นี่คือพญานาคท่านมากราบมาไหว้
ค่ะ
อ๋อครับผมก็คือการบอกกล่าวท่านก็คือจะอัญเชิญให้ท่านเนี่ยลงมาประทับที่ล่างใช่ไหมครับพี่บัว
อืม ใช่ค่ะใช่
ไปเดี๋ยวเราไปคุยกันตรงนู้นเนาะ
ค่ะ
นะครับผม
อันนึงจ้ะ
ครับสวัสดีครับสวัสดีพี่บัว
จ้าสวัสดี
ค่ะ
นะครับ
ค่
สวัสดีค่
ผมสวัสดีค
ะ
ะ
รับผมวันนี้ก็เดินทางมาตามแนวทางของพี่บัวหรือว่าองค์ปู่พิราบเป็นโค้งสุดท้ายเนาะพี่บัวเนาะ
จ้ะ
นะครับเมื่อกี้ตอนที่ไปจุดธูปอัญเชิญปู่ท่านเมื่อกี้มีองค์พญานาคมาใช่ไหมครับพี่บัว
องค์พญานาคมาองค์หนึ่ง
อ๋อครับมาจากไหนครับพี่บัว
อ่า อันนี้เรายังไม่รู้ว่าท่านมาจากไหน
เป็นองค์ใหม่ใช่ไหมครับ
น่าจะเป็นองค์ใหม่ท่านมาแล้วท่านก็
อ๋อครับ
มาฝากน่าจะมาฝากตัวฝากเนื้อฝากตัว
อ๋ออยากจะมาอยู่ที่นี่
ใช่ใช่ ท่าน
อืมครับผม
แล้วก็เลยเข้ามาก็เลยกราบไหว้ปู่
ครับผมก็เลยกราบไหว้ปู่เนาะ
จ้ะ
บังเอิญพี่บัวยานพี่บัวเลยไปชนกับเขาพอดี
ใช่ค่ะใช่
อืมครับครับผมทีนี้ก็ที่ตั้งใจว่าวันนี้ก็คือ อยากจะให้ปู่ท่านเขียนให้3ตัวตรงๆครับพี่บัว
อืมได้ก็ขออนุญาตท่านแล้วเมื่อกี้ก็บอกองค์แม่ก่อนที่ จะให้ปู่ท่านลง
ครับ
ขออนุญาตบอกท่านแล้วก็ให้ปู่ท่านลงมา
อืมครับครับเพราะว่าเลขนี้ที่ปู่ท่านเขียนให้ตอนต่องวดเนี่ยมันไปออกต่างประเทศ4ตัวโต๊ดเลยครับพี่บัว
น่าจ้ะ
เออไปออกต่างประเทศมาแล้วแล้วประกอบกับปู่ท่านรอบก่อนนะที่มาเข้าทรงปู่ท่านบอกว่า
จ้ะ
เลขมันยังลอย
ใช่เลขมันยังลอย
ค่ะ
เออ
อยู่ปู่ท่านบอกว่ามันเลขมันลอย
ครับผม
ก็เลยเหมือนกับว่าน่าจะลอยไปตรงไหนตรงไหนมั่งอะไรอย่างเงี้ยก็เราก็ไม่รู้
ครับผมเนาะ ก็ไม่แปลกนะที่ปู่ท่านว่าเลขลอยเพราะไปออกต่างประเทศ4ตัวเลย
แต่ว่า
นะครับ
ตั้งแต่ต่องวดที่เราเขียนให้ที่แรกเพราะว่าอาจจะไปทางอื่นได้
เออนั่นแหละ
มันก็ไปทางอื่น
ใช่
นั่นแหละ
แล้ว
ไป
จริงๆ
นะคะ
ทางอื่นแล้ว
เหมือนที่ปู่ท่านบอกจริงๆเลยนะครับท่านผู้ชมเนาะแล้วออก4ตัวด้วยนะ
ใช่
คิดดูถ้าถูกโอ้โห เนาะถ้าถูก4ตัวนี่ได้เงินแบบหลักแสนนะครับท่านผู้ชมเนาะ เนาะก็
จ้ะ
เตรียมพิธี
ล่าสุดก็ไปออกไอ้เลขลาวเมื่อวานนี้
อ๋อ
อืมค่ะ
ออกรางวัลที่สอง
อ๋อครับผม
อืม
แล้วส่วนใหญ่ปู่ท่านให้ไม่ค่อยพลาดนะพี่บัวเนาะ
ไอ้ ใช่ไปออกเลขลาวไอ้เลขไอ้
ครับ
วันนั้นน้องส้มฉุนไปตบ
ครับ
รถสีขาว
ค่ะ
ครับ
นั่นแหละไอ้ที่ออกอะไรนะเลขทะเบียนรถไอ้
อืม เออ
522อะไร30อะไรนั่นแหละเลขตัวนั้นแหละ
อ๋อ ครับผม
ใช่แล้วทีนี้ก็เลย
เนาะ ครับ
มีคนเขาถูกมา
ครับครับผม
เขาก็เลยโทรมาบอก
ครับเนาะเดี๋ยวให้พี่บัวนี่เดี๋ยวอัญเชิญปู่กับย่ามาลงก่อนเนาะ
จ้า
ค่ะ
นะครับ
ได้ค่ะเนาะ
ขอโชคขอลาภโค้งสุดท้ายเนาะค่ะเนาะ
เอออืมครับผม
จ้าเดี๋ยวขออนุญาตนะคะ
ครับ
เมื่อกี้ก็จุดธูปบอกแล้วเนาะ
ครับ
ค่ะ
จ้า
เป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะครับท่านผู้ชม
โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ
อืม องค์ย่ามาแล้วใช่ไหมครับ
จ้าสิเก้
อืม ครับครับผม
วันนี้ลูกหลานกะ
เออวันนี้ลูกหลานก็มาขอโชคลาภให้
มาขอโชคลาภเนาะ
พ่อแม่พี่น้อง FC ครับผม
ค่ะ
สิเก้เนี่ยนะ วันนี้ปู่อยู่นะวันนี้ปู่ท่านอยู่เนาะ
ค่ะ
อืมครับ
ปู่ท่านอยู่วันนี้ปู่ท่านจะลงมานะ
ครับผม
ปู่พิราบ ปู่พิราบลงมาเองวันนี้
ค่ะขออนุญาตแม่
ใช่วันนี้ปู่พิราบท่านอยู่ ก็ทุกครั้งท่านก็จะไป ปลดภัยทางด้านอื่นเนาะตามที่ ท่านลูกศิษย์ลูกหาท่านได้จุดธูปเนาะหาอย่างนั้นบอกไปท่านก็จะ
ค่ะ
ครับ
ไปนะ เฮ้สกิเฮียเฮ้
สาธุ
ฮี เฮียเฮ้ ฮี อ่าอ่านี่ปู่มาเหยียบเหยียบนะปู่ไม่ได้บินเนี่ยปู่ไม่ได้เหาะเหินมาแล้วปู่อยู่ที่ตำหนักที่วันนี้ปู่ไม่ได้ไปไหน
อืม อ๋อ ครับปู่
วันนี้มาขอโชค
อืม
เลยมาเรียบเรียบหน่อย
ลาภปู่
อ๋อครับปู่ ครับ
ลูกหลานกลับมาขอความเมตตาจากปู่เนาะมาขอโชคลาภปู่วันที่ 1 มิถุนายนค่ะ
อืม อืมครับ มาขอโชคลาภปู่
เป็นเลขไทยเฮาค่ะปู่
เออครับปู่
เนาะ อี
อืม
โอ้ขอโชคขอลาบเนาะ
ครับผม
ค่ะ
โอ้นี่นะ
ขอสามตัวตรงๆคืองวดเมื่อกี้เด้อค่ะปู่
งวดที่แล้วปู่บอกว่ามันลอยเนาะ
ครับปู่
มันลอยไปอย่างนี้
อืม
ลอยมาอย่างนี้นะมันมาอย่างเงี้ยเลขมันเป็นอย่างเงี้ย
ครับปู่
อย่างเงี้ยนะ
ค่ะ
อืม
ปู่เห็นน่ะมันมาแบบนี้เนาะ
ครับปู่
วันนั้นปู่ให้ไปหลายตัวเลยเพื่อกันไม่รู้เรื่องเลยเนาะ
เออครับ
ค่ะ
เลขโชคลาภโชคลอย
มันไปออกต่างประเทศสี่ตัวเลยครับปู่
อัน
โอ้ไปออกนู่นหมดเลยนี่
เออครับปู่
ค่ะ
ได้ได้ได้
เลยมาขอแนวทาง
อืม ครับ
วันที่1มิถุนายนนี่ค่ะ เลขไทยเนาะค่ะปู่
อืม เออ อืม ก่อนมากเป็นยังไง
อืมครับปู่
เออ เออ สนะมาก เออดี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  ดีโอ้ โอ้นี่กินคำเดียวแค่นั้นแหละวันนี้น่ะ
อ๋อทำไมกินน้อยจัง
สงสารล่างมันล่างมันเจ็บปากมันไม่หายดีเลย
อ๋อ อ๋อ อ๋อครับปู่
นะ อืม
ครับ
อืม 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 อืม
วันนี้ลูกหลานก็มาขอโชคขอลาภมาขอเพิ่มบารมีปู่ครับ
อืม อืม
ก็เลยว่าจะมาถามปู่ด้วยไอ้ตัวที่ปู่เขียนให้รอบก่อนที่มันออกต่างประเทศมันจะมารัฐบาลไทยไหมครับปู่
อืม อืม มาเดี๋ยวก็รู้กันนะ
อืมครับครับปู่
เรื่องมันจะมาไหมเดี๋ยวดูกันเนาะอืม
อืมครับปู่
อืม ให้ไปก็ไปตัดทิ้งตัดออกกันบ้างเด้อ
อืม
ไม่ใช่ว่าจะเอากันตรงๆเลย
อืม
อืมครับปู่
นะ อืม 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 อืมอืม อ่ะ กูเห็นเป็นตัวนี้นะคนนี้น่าจะให้ดีง่ายๆหน่อยเนาะ
ครับปู่ส
ค่ะ
มองกันง่ายๆเนาะ
าธุครับครับครับปู่
อืมอืม
เขียนเป็นเลขไทยเนาะค่ะปู่เนาะ
อืมครับปู่
อืม ขอให้มาแบบนี้เด็กไทยอาจจะดูกันยากบางทีให้มาทั้งสองแบบเลยนะ
อ๋อเขาให้มาแบบนี้ใช่ไหมครับปู่ อืม
อืม อืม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 
อืม
อืม อืม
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 เป็นเลขเบิ่นเนาะ
อืม อืม อืม
อืม
อืม อืม อืม อืม
อืมครับปู่
อืมค่ะ
ไปหมดแล้ว
อ๋อครับปู่
ตายตัว
อ๋อปู่เห็นมาอย่างนี้ใช่ไหมครับปู่
อืม วันนี้ก็ไป ดูกันเอา มันจะบุญวาสนาของแต่ละคน
ครับปู่
บางคนนะดวงดีดีนะ
ครับ
ดวงดีทั้งหมดเลยไม่มีอะไรติดขัดนะอยู่ที่การบูชาของแต่ละคนบูชาผิดบูชาถูกเอามาก็ไม่บูชาเขาก็มี
ครับปู่
สาเหตุที่ทำนะคือเป็นนะ
ครับ ครับ
ส่วนหนึ่ง
อืมครับผม
บางทีเอาท่านมาแต่ก็ไม่ดูแลบางทีไม่ก็เอาอะไรมาก็ไม่ให้เขากินก็มี
อืมครับปู่ ครับ
จะบอกไปให้นะคนที่มีพญานาคนะ
ครับปู่
คนที่มีองค์พญานาคองค์ใหญ่ๆจุดธูปให้ท่าน14ดอกพญานาค14ดอกแม่ธรณี21ดอก
ครับ
นะพระภูมิเจ้าที่9ดอก
ครับ
นะบอกจุด อย่างนี้
อืมครับ
ค่ะ
องค์เทพไทยเทวา16ดอก
ครับปู่
ผู้ที่จะอธิษฐานนะ
ครับ
มีอยู่แค่นี้แหละที่บอกได้
อืม ครับปู่แล้วถ้าอยากให้ปู่ไปบอกโชคบอกลาภต้องทำยังไงครับปู่
โชคลาภนี่ก็อยู่ที่ว่าเราจะจุดธูปขอกับท่านใด
อืม
นะ
ครับ
ถ้าจุดธูปขอกับท่านใดดูด้วยพิจารณาดูดีๆ
อืมครับ
อย่างที่บอกไปนะ
ครับปู่
ถ้าบูชาไม่ถูกท่านก็จะให้ไม่ถูกนะ
ครับ
อืมค่ะ
นั่นแหละ
อันนี้ปู่ไปเห็นมาเลขมันเป็นอย่างงี้ใช่ไหมครับปู่
ให้ไปอย่างนี้แหละ
อืม มันเป็นเลขสองสูตรบ่ค่ะปู่
อ๋อ
คือเขียนสลับกันค่ะปู่
มันมีหน้ามีหลังนะ ดูเอานะ
อืม มีหน้ามีหลัง
ได้หมดเลยเนี่ยที่ให้ไปเนี่ย
ตัวแรกนี่แม่นหกไทยบ่เนาะค่ะปู่ลูกหลานคือเบิ่งบ่ออกแท้เนาะ
อืมครับ อืมครับ
นะ
จะต้องเรียงยังไงเนาะปู่
ให้ล่างดูแป๊บหนึ่งนะล่างดูสินะ ที่ให้ไป อันนี้0อันนี้ก็ตีได้เป็นเลข0แล้วก็เลข6ใช่ไหม
ครับปู่
ค่ะ
ได้อันนี้ก็1 2 2เนี่ยที่เขาเขียนให้นี่ก็เลข6ไทย
อืมครับปู่
เลข 6
อืมแล้วเราสิเรียงเอาตัวใดเนาะค่ะปู่สิได้สามตัว
อืม
วันนี้ตีได้เป็นเลขไทยก็เป็นเลข1เนี่ย
ท้ายรางวัลที่หนึ่ง
ครับปู่ อืมหก
มันก็ตีได้นะ2 2 1 2 2 0นี่ เอาไป
อืม อืม ครับ221 220
กับ622บ่เนาะค่ะปู่
6 2 2 2 2 6เนี่ยอะไรก็เอาไป
อืมอืม ครับปู่ อืม
และ ที่เหลือก็ไปหาดูกันเอาเอง
อืมครับ
สาธุค่ะ
สาธุครับปู่
นั่นแหละ
ส่วนเลขที่ปู่ให้มาที่แรกนี่ก็
ปู่
เอาถิ่มเลยก็ได้เนาะค่ะปู่เนาะ เอาชุด
แล้วแต่เถอะ
อ๋อค่ะ แล้วแต่ผู้มักบ่ค่ะ
อืม
แล้วแต่คนมัก
อืม
คนชอบนะ
ครับ ครับ
เลขนอกเลขไหนก็เอาได้หมดแหละที่ให้ไปเนี่ย
ครับปู่
ซื้อได้หมดแล้วแหละ
อืม ครับ อืมอันนี้เขาบอกปู่มาอย่างงี้ใช่ไหมครับปู่ แล้วมันลอยเหมือนรอบก่อนที่ปู่เขียนให้ไหมครับเลขตัวนี้
ไม่มีรอยมันขึ้นเป็นสีสีอย่างนี้เลย มันขึ้นมาทีละ1ตัวทีละ2ตัวมันขึ้นมาอย่างนี้นะ
อ๋อ อ๋อครับปู่
แล้วแต่ว่ามันจะเวลานั้นมันจะไปอยู่ในตำแหน่งไหนก็อันนั้นก็ว่ากันอีกทีหนึ่ง
อ๋อครับปู่
นะ มันขึ้นมาอย่างนี้
อืม ครับครับเหมือนเลขสี่ตัวที่ปู่เขียนให้มันไปออกต่างประเทศใช่ไหมครับปู่
อืมอืมอืม
ที่ปู่ว่าเลขมันลอยอย่างงี้เนาะ
อืมอืม
มันเลยไปออกต่างประเทศ
อืม
แต่อันนี้มันก็ลอยแต่ว่าคนละแบบกับรอบแรกใช่ไหมครับปู่
เออ หายไปสองตัวก็มีเนี่ย ตีเป็นสองตัวก็ได้
อืมตัวไหนเนาะ
อืมครับ
อืม
ค่ะลูกหลานคือปึกแท้ปู่
เออครับปู่
อืม สองตัวที่เขียนที่หลังเมื่อกี้เป็นเลขอะไรล่ะ61
อ๋อ61
อืม
อืม61
61
สองตัวก็21อ่ะ
ค่ะ
อ๋อ21 61 นะครับ
อืมอืมอืม นั่นแหละเอาไปเถอะ
อืมครับปู่เห็นมาอย่างงี้ใช่ไหมครับปู่
อืมอืมอืม
อืม
อืม
แล้วถ้าเกิดว่าลูกหลานนี่อยากจุดธูปให้ปู่ไปเข้าฝันบอกไปบอกโชคบอกลาภนี่ต้องทำยังไงครับปู่
อืม บอกองค์พระเทวาก็นึก บอกไปก็ขอให้ลูกให้หลานมีโชคมีลาภหน่อยเด้ออะไรก็ว่าไปจุดธูป16 ดอกนะ
ครับปู่อืม
อืม มีฐานนึกถึง องค์ปู่องค์
อืม
นั่นแหละ
ครับปู่
มา บอกไป
อืมครับครับขออนุญาตถามปู่หน่อยได้ไหมครับ
อืม นะถามอ่ะ
ไอ้ตัวเลขที่ปู่ไปเห็นมาปู่ไปเห็นมาจากไหนครับ
อืม นี่ปู่ก็บอกไม่ได้นะบอกแต่ว่ามันขึ้นมาเองนะ
อ๋อ
อืม มันโผล่ขึ้นมาเอง
ครับ อันนี้ไปได้ทั้งไทยทั้งนอกเลยใช่ไหมครับปู่
อืมอืมอืม ได้หมด
อืม ครับ อืม
อืมได้หมดได้หมดอ่ะ
ครับครับปู่
ค่ะ
อืม
ขอให้เขาคืองวดเมื่อกี้เด้อค่ะปู่สามตัว
อืม
อืมครับครับ
บ่ตรงกะโตดก็ยังดีเนาะ
ได้กันหมด
อืม
ค่ะเนาะ
ทวนหน้าทวนตากัน
ครับ อา
สาธุนะคะ
เยอะอยู่อืม
ครับครับปู่
อืม
ไอ้ตัวอันสี่ตัวที่มันออกต่างประเทศ
ตัดหน้าตัดหลังกันเอาด้วยเองกันแล้วกันอันนี้นะ
อืม
ค่ะ
ถ้าใครไม่ตัดก็อดไปอย่ามาบอกว่าโอ้ยเห็นแล้วไม่ซื้อตามอันนั้นก็แล้วแต่พวกบุญของเข้าไปเถอะ
ครับ อืมครับปู่
นะอันนั้นปูก็ บอกไม่ได้
ครับ
แล้วใครจะมาโทรมาก็บอกว่า บอกตรงๆหน่อยได้ไหมชี้แนะไอ้บอกตรงๆหน่อย
อืม
ไม่ได้นะให้ไปดูเอา
อ๋อครับ
ให้แล้วจะไม่ตอบคำถามนะไอ้เรื่องนี้นะ
ครับโทรมาถามล่างหรือว่ามาถามพี่บัวไม่ได้นะครับเพราะว่าปู่
ค่ะ
อืม
ท่านบอกมาแล้ว
อืมให้ไปดูเอาศึกษาดูกันเอา
อืม มันจะผิดกฎใช่ไหมครับปู่
อยู่
อืม
บอกไปแล้ว
ที่ดวงนำเนาะค่ะเนาะ
อืมครับ
บอกตรงๆเลยก็ไม่ได้
อืมครับ
นะ อันนี้ อืมอืม
อืม
อืม
เอาให้ปู่ดูถูกไหมครับปู่อย่างงี้
ลูกหลานเขียนถูก
อืม
เออลูกหลานเขียนปู่ไหมครับปู่ให้ปู่เหยียบไว้หน่อยครับปู่
บ่เนาะค่ะ
อืมอืมอืม ตัวนี้ก็ พากันอันนี้เอาเองนะ
ครับปู่
ไปตัดบ่ค่ะปู่
ตัดเอาเองนะ
อืม
ได้อยู่อันนี้ก็ตัดได้เนี่ย
อืมค่ะ92เนาะกับ 22กับ62นะคะ
ได้ ได้ได้ได้ เอาไปเถอะ
อืมครับครับปู่
สาธุนะคะ
มันอยู่ในนี้แหละ
อ๋อปู่เหยียบไว้ให้หน่อยครับปู่
ปู่เหยียบไม่ได้หรอกอ่ะตบตบตบ
อ๋อครับปู่ สาธุสาธุเนาะให้ปู่ดลบันดาลให้มันออก3ตัวเหมือนงวดก่อนเด้อปู่เด้อ
นะ สาธุที่อ่ะออกเนอะ อ่ะ ได้โชคลาภทั่วหน้ากันเนอะ
ค่ะสา
ครับปู่สาธุ
ธุนะคะ ผู้ใดมีโชคมีลาภก็อย่าลืมปู่เนาะปู่เพิ่นชอบปลาผลไม้อย่างงี้นะคะท่านผู้ชม
อืม อืมครับ ถ้ามันออก 3ตัวปู่ ไม่อยากได้อะไรใช่ไหมครับปู่
ก็ แล้วแต่จะถวายมาเถอะ
อ๋อ
นะแล้วแต่จะถวายมาเถอะประทานมาเถอะปูก็ บอกไม่ได้นะแล้ว
ปู่
ค่ะ
แต่เนอะ
ครับปู่
ใครอยากจะทำอะไรก็ทำไปเถอะ
ครับ อืม
อันนี้
ครับแล้วเห็นร่างหรือว่าพี่บัวเนี่ยบอกว่าอยากได้องค์ปู่อยากได้แบบร่างมาให้ปู่ไว้อยู่อย่างเงี้ยครับ ให้ปู่ไว้สิงสถิตอยู่อย่างเงี้ยครับปู่อยากได้ไหมครับ
อันนี้ก็แล้วแต่บุญวาสนาของแต่ละคนแต่ละเขาแล้วแต่ตัวของเขาด้วยเนาะ
อืมครับ
ค่ะ
นั่นแหละ อันนี้ก็แล้วแต่บุญวาสนาของเขาไป
ครับ
นะ
อืมครับ
ก็ขอให้มาตัวนี้เนาะ
นี่ว่าถ้ามีโอกาสเขาก็แล้วแต่เขาจะได้ไม่ได้อันนี้ก็เรื่องของเขาไปเนาะ
ครับครับปู่อืม
แล้วแต่บุญวาสนาของเขาด้วย
ครับ
นะ
แล้วปู่เห็นไหมครับว่างวดนี้จะถูกกันเยอะไหมครับปู่
ก็มีนะ มีอยู่นะ
มีอยู่อ๋อ ครับ
ว่าจะถูกกันนะแต่ละแบบไหนเนาะมีอยู่มันก็ได้ทั้งหลายส่วนนะ
อืม ครับปู่
ทั้งนอกทั้งใน
สาธุ
อืมสาธุสาธุครับ
ค่ะ
เหมือนปู่กินแค่หมากคำเดียวแค่นั้นแหละกินเยอะไม่ได้
อ๋อทำไมล่ะครับปู่
ร่างมันเจ็บปากปากมันยังไม่หายเลยเป็นแผลอยู่เลยนะ
อ๋อครับ
อืมค่ะ
หมากมันกัดปาก
ครับ อ๋อครับ
ตั้งแต่งวดนู่นแหละ
อ๋อครับปู่
กินไม่ได้
ครับ
ค่ะยังไงก็
ถ้ากินได้นี่ปู่จะเอาหมดแล้ว
อ๋อครับ
อืมค่ะปู่
สงสารร่างมัน
ปู่
ชอบหมากเนาะ
เออปู่ชอบมากนะครับ
ปู่ชอบหมากชอบ
กับปลา
ปู่ชอบหมาก
ปลา
อา
อยู่แต่สงสารร่างมันนะ
ค่ะ
ครับ
ถ้าใครมีโชคมีลาภอยากจะร่วมหมากแล้วก็ปลาก็ติดต่อได้ทางพี่บัวเลยนะคะ
หมัก อืมครับ
งวดนี้เนาะ
อืม
ก็ขอให้มา3ตัวตรงๆนะคะ
ครับ
หมดแล้วเนาะ
ครับปู่
ค่ะขอบคุณปู่หลายๆเด้อค่ะที่มา
ปู่ก็
เออโปรดภัยลูกหลานเนาะ
ให้โชคให้ลาภลูกหลาน
สาธุสาธุเจริญเจริญตุปกี้กันมาก็เสตุก็สมาอาเสตมันก็เสกเดเสกมาเสกปู
ค่ะสาธุ
ไปแล้วเนาะ
ค่ะ
ครับ อืมครับ
มันออกมากับหมาก
ปลูกไปแล้ว
อ๋อปู่ไปแล้วครับผมเมื่อกี้ปู่บอกว่า
จ้ะ
มีคนไม่หวังดี
ใช่มี
ก็คือพี่บัวต้องระวังตัวใช่ไหมครับ
ใช่เขาบอกกันหมดให้เตือนเตือนให้ดูให้ดูให้ดูกันคนใน
ครับ
ที่นี่ มี
อืมครับครับผม เนาะก็คือว่าเราระวังตัวไว้ก็เป็นเรื่องดีของเราอยู่แล้วเนาะ
จ้ะ
ครับผมเพราะว่าทุกวันนี้มิจฉาชีพก็เยอะนะครับท่านผู้ชม
ค่ะ
อืมครับอันนี้ปู่เขียนให้อย่างงี้ครับพี่บัว
จ้ะปู่ก็ตีให้พร้อมเลยดูกันง่าย
อืม ครับครับผมแต่ว่ารอบนี้ปู่ท่านบอกว่าเลขไม่ลอยแต่ว่ามันโผล่มาให้เห็น
ๆใช่โผล่มาให้เห็น
เออครับ
มันก็ท่านจะให้แบบง่ายๆดูง่ายๆหน่อยอย่างนี้
ครับครับผม
แล้วท่านก็ตีให้ด้วยเนาะ
อืม
แบบนี้ให้ไปแบบดูกันง่ายๆเลยไม่ต้องไปอะไรมากมายแค่อยากอันนั้นเอาเองให้ทำเอาเอง
อ๋อครับครับปู่ ทุกครั้งที่แอดมินถามว่าถ้ามันออกอยากได้อะไรปู่ท่านก็จะบอกตลอดว่า ไม่อยากได้
ใช่
นะครับเพราะว่าปู่ท่านไม่เรียกร้อง
ไม่เรียกร้อง
ครับ ไม่ว่าจะเป็นแค่ปู่ใช่ไหมครับก็คือร่างที่เป็น
แล้วแต่ ใช่ใช่
นี่ก็เรียกร้องไม่ได้ใช่ไหมครับ
เรียกร้องไม่ได้
อ๋อครับผม
ก็เผื่อใครมีโชคมีลาภอยากจะร่วมบุญผลไม้ปลาจั่งซี้เนาะค่ะกับหมากแนวเพิ่นมักเนาะค่ะเนาะ
เออ เออ ครับ ครับก็คือสัมมนาคุณให้ปู่ท่านเนาะ
จ้ะแล้วแต่ จ้ะ
ค่ะ
ปู่ท่านจะได้แบบมีพลัง มีความรู้มีญาณไปเห็นไปดูเลขมาอย่างงี้เนาะ
จ้ะจ้ะ
อืมครับอันนี้ก็แล้วแต่
แล้วแต่จะประทานมาจะเป็นอะไรก็ได้แล้วแต่เขาอย่างนี้
ครับครับ
ค่ะ
ก็ไม่ได้ว่าอะไรกัน
มันเหมือนเป็นการทำบุญอย่างงี้เนาะพี่บัว
ใช่เป็นการทำบุญ
อืมครับครับผม แล้วทีนี้หลังจากที่พี่บัว หลังจากเลขต่างประเทศออกไปแล้ว4ตัวนี้ พี่บัวได้ฝันอะไรอะไรประมาณนี้ไหมครับ
ไม่ได้ฝันอะไรนะก็แค่แบบพอรู้ว่าเขาถูกเขาโทรมาบอกนี่เราก็ดีใจกับเขาด้วยอย่างนี้เนาะ
อ๋อ
ก็ดีใจกับเขาด้วยที่เขาได้
ครับ มีถูกต่างประเทศ4ตัวแล้วก็มีอะไรรางวัลที่2ใช่ไหมครับ
ใช่ใช่
อ๋อทำไมถึงเข้าไปถูกรางวัลที่2ครับพี่บัว
ก็ไม่ทราบเหมือนกันนะแบบอยู่ๆเขาก็โทรมาบอกเองอย่างเงี้ยเราก็ไม่รู้ว่าเขาถูกตอนแรกเขา
อ๋อ
ค่ะ
ก็ว่าเป็นมันออกเลขทางด้านอื่นอย่างนี้
ครับ
พอรู้ว่าเป็นของรางวัล ที่สองของเลขลาว
ครับ
ใช่เขาก็ดีใจเขาเลยโทรมาบอกเลยอย่างนี้แล้วก็เขาก็อธิษฐานบอกเลขรางวัลที่สองนี้น้องส้มฉุนให้
อ๋อ อ๋อ
น้องส้มฉุนให้อันนี้
อ๋อครับครับอ๋อก็คือว่าน้องส้มฉุนไปตบทะเบียน
ก็เลยใช่ ใช่น้องส้มฉุนไปตบทะเบียน
อ๋อครับ
เขาก็เลยได้
ครับผม
อ๋อ FC ที่มาหาพี่บัววันนั้นใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะใช่
อ๋อค่ะ
อืมครับครับผม เนาะ ก็ ทำปู่กับน้องส้มฉุนเนี่ยให้โชคให้ลาภมา บ่อยมากนะครับ
ค่ะ
บ่อย
ทั้งรัฐบาลไทยทั้งต่างประเทศก็ไปออก4ตัวโต๊ดแล้วก็น้องส้มฉุนก็ให้ถูกต่างประเทศอีกนะครับก็คือว่าถูกมาหลายงวดเลยเนาะ
ใช่ อืม
นะครับผมแล้วทีนี้ถ้าใครอยาก จุดธูปเรียกปู่เรียกน้องส้มฉุนไปบอกต้องทำยังไงครับพี่บัว
น้องส้มฉุนนี้ ถ้าจุดธูปนะของน้องก็จะ9 ดอกก็น่าจะได้อยู่มั้งเนาะแต่ว่าเขาเป็นกุมาร
ครับ
ใช่แต่ว่ากุมารเราไหว้ไม่ได้เนาะเราก็แค่จุดบอกเขาอธิษฐานบอกเขาก็ได้
ครับ อื
อย่างเงี้ย
มครับครับผม
บอกน้อง
อธิษฐานเอาอย่างงี้ก็ได้เนาะ
ใช่แล้วก็ไหว้น้องบอกน้องให้น้องไปกินอะไรอย่างนี้ได้
ครับ อ๋อครับครับผม
แต่ว่าเราก็เป็นห่วงน้องเหมือนกันเนาะน้องเขาเป็นกุมารแล้วก็กลัวแบบคนไม่หวังดีจับน้องไว้ก็มีเรากลัว
อ๋อ
ค่ะ
ส่วนนี้
ครับครับผมเนาะ
ถ้าจับน้องไว้ก็ค่อนข้างยาก
อ๋อครับครับผมเพราะ
ไม่ได้ น้องก็จะมาไม่ได้
น้องมาอยู่นี่นี่อยากจะมาให้โชคทาง FC ทางพ่อแม่พี่น้องของเราอย่างงี้เนาะ
ใช่ใช่
ครับผมก็เหมือนมาช่วยเหลือทางครอบครัวอย่างงี้เนาะ
ใช่
อืมครับแล้วหลังๆมาพี่บัวก็ยังแบบมีคนมาดูดวงมาเสริมดวงอะไรอยู่ไหมครับทุกวันนี้
ก็พอมีบ้างอย่างเงี้ยค่ะ
อืมครับ
พวกเสริมดวงสะเดาะเคราะห์อะไรพวกนี้ก็จะเป็นฝั่งพ่อท่านทำเนาะ
อืมครับ
ท่านพ่อท่านทำได้อย่างนี้ส่วนนี้อย่างเงี้ย
ครับผม เป็นเสริมดวงก็คือเป็นปู่สมเขาเขียวคุณพ่อท่านเป็นคนทำ
ใช่ ใช่ใช่ปุสมปุสม
อืมครับปู่สมก็คือแบ่งหน้าที่กันดูดวงก็จะมีของพี่บัวดูด้วยให้ปู่ท่านช่วยดูด้วยอย่างงี้เนาะ
ล่าง ใช่ใช่ อ่า ใช่ปู่ท่านก็ดูด้วยอย่างเงี้ย
อืมครับครับผม
ก็เหมือนกัน
เนาะก็สมมติถ้าท่านผู้ชมท่านไหนอยากดูดวงให้ติดต่อทางเบอร์โทรพี่บัวได้เลยนะครับ
ใช่ค่ะเบอร์นี้
ก็ลงไว้ในช่องแล้วเนาะ
จ้าลงไว้ในช่องแล้ว
นะครับผม ครับครับผมโอเคนะครับ
แล้ว พี่บัวนี่ชอบตัวไหนมากที่สุดคะที่ปู่ให้มาค่ะ
อืมก็บอกไม่ได้เนาะว่าชอบตัวไหนเนาะ
เออ ครับบอกไม่ได้
ใช่
เอาทั้งหมดเลยเนาะเพราะว่าชุดใหม่นี่มีไม่เยอะ
อืม เออครับครับผมแล้วปู่ท่านบอกด้วยนะปู่ท่านเน้นย้ำมาเขียนให้แล้วให้มาดูอย่าโทรมาถามล่างเพราะว่าล่างก็บอกไม่ได้เหมือนกันใช่ไหมครับพี่บัว
ใช่ค่ะบอกไม่ได้ ถ้าโทรมาล่างก็จะบอกให้ไปดูทางนี้เอา
อืม ครับครับผมเพราะว่าเหมือนเขียนบอกไปแล้วนี่ไม่สามารถพูดปากออกไปได้เลยบอกไปได้เลยอย่างนี้ใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ ใช่
อืมครับครับผม
บางทีเลขมันอาจจะเพี้ยนไปอย่างเงี้ย
อ๋อมันจะทำให้เลขเพี้ยนใช่ไหมครับพี่บัว
เลขเพี้ยนด้วยแล้วก็ ว่าปู่ให้มาแล้วแล้วให้มันเจาะจงอย่างนี้ก็ มันก็ไม่ถูกอย่างเงี้ย
อืมครับครับผมอันนี้ก็แล้วแต่ดวงเลยเหมือนที่ปู่ท่านบอกเนาะ
ใช่ค่ะ
ว่าลงไว้ให้แล้วในนี้แล้วแต่บุญแล้วแต่เวรแต่กรรม
ใช่ค่ะตัวนี้
ถ้าบุญเยอะก็อาจจะถูกที่ปู่ท่านเขียนให้อะไรประมาณนี้ใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะใช่ค่ะ
อืมครับครับผมโอเคเนาะ
จ้า
ค่ะ
นี่ไงก็ขอขอบคุณพี่บัวมากๆนะครับขอบคุณ
จ้า
ค่ะขอบคุณค่
ครับขอบคุณครับ
ค่ะ
ะ
นะครับอันนี้เป็นเลขที่ปู่เขียนให้นะครับท่านผู้ชมเนาะก็แคปหน้าจอเอาไว้ดูกันได้เลยนะครับ สมมติถ้าท่านผู้ชมเห็นเป็นตัวไหนนะครับผมลองคอมเมนต์มาบอกแอดมินหน่อยเนาะนะครับอันนี้ก็คือว่าแอดมินกับคุณแม่นี่ช่วยกันตีนะครับ ได้เป็นเลขตัวนี้นะครับ622นะครับผมประมาณนี้เนาะเดี๋ยวพาไปดูที่แอดมินสรุปไว้นะครับ ผมนี่ก็เป็นแนวทางที่ปู่ท่านเขียนให้เนาะ กับ221 220 622นะครับ6191และกับตัวกลับตัวรองเป็น922นะครับ เสนอเอาไว้เป็นเพียงแนวทางนะครับผมเป็นความเชื่อส่วนบุคคลเนาะแล้วก็โปรดใช้ วิจารณญาณในการรับชมนะครับเป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะครับยังไงก็ขอให้ท่านผู้ชมนะครับมีโชคมีลาภเฮงๆปังๆทุกท่านเลยนะครับขอจบคลิปไปแต่เพียงเท่านี้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับสวัสดีครับ